สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้แม่ตู้สิมากินข้าวแม่ตู้สิลองเบิ่งเนาะว่ามันเป็นทรงใด ปกติแม่ตู้นี่กินแต่อันยอดบักอึน่ะทุกคน บัดนี้มันงามโพดนะแม่ตู้ก็เลยสิเอาเบี้ยมันมาลองกินเบิ่งเนาะ แม่ตู้ก็บ่รู้เด้อว่ารสชาติมันสิเป็นแนวใด นี่ค่ะ เบี้ยอ่อนมันเนาะ แล้วก็แจ่วปลาแม่ตู้ใส่กะโปบักพร้าว <laughs> อ่ากะโปบักพร้าวเอามามันเหลือจากไอ้แม่ตู้เฮ็ดขนมเปียกปูนเนาะ กวนขนมเปียกปูน กับบักพริก เบิ่งก่อนมันสิเป็นทรงใดทุกคน เคยกินแต่ยอดมันเนาะอยู่บ้านเราน่ะ ยอดบักอึน่ะแม่ตู้ละมักเดะ อันนี้ลองกินเบี้ยมันก่อน นี่มาเบิ่ง ใส่หมากกะแลงเนาะมื้อนี้แม่ตู้ใส่หมากกะแลงแม่ตู้ฮ้อน อันนี้ตอนเช้าเด้อค่ะทุกคนตอนเช้า มุมกล้องแม่ตู้ก็เฮ็ดบ่ทันอันนั้นสะดวกสบาย เอากินมันแนวนี้ล่ะนี่ นี่ นี่ ผัวทุกคนเห็นบ่พี่ กับแจ่วใส่กะโปบักพร้าวนี่หอมดีขนาดเลย เพราะว่าบักพร้าวบ่ทันได้ออกอันอันอันขูดเอาเบิดหน้าเอาตีนแมวขูด อืม โอ้ยเหี่ย อืมหอมมากเลยทุกคน หอมไอ้เบี้ยบักเนี่ยแม่ตู้เอิ้นว่าเบี้ยบักอึเด้อทุกคนแถวบ้านเอิ้นว่าเบี้ย ต้นอ่อนมันนะ ต้นอ่อนเอิ้นว่าเบี้ยแถวบ้านแม่ตู้เบิ่งเด้อแม่ตู้สิซิมอันนี้ ยอดมันเป็นตาแซ่บตาแซ่บทุกคนเบิ่งดูนี่ ยอดบักไอ้บักเอ้ยบ่แม่นยอดอันเบี้ยบักอึแหมพู้นน่ะรวยๆอยู่แหม พู้นแม่ตู้สิซิมมันแข็งๆนี่ อื้อฮือ อื้อฮือ โอ้โฮทุกคน บ่อยากจะเชื่อเลยอะ ขมมากขมแบบ ขมแบบกินบ่ได้เลยอะทุกคน โอ้โฮบ่นึกว่าจะขนาดนี้เลยทุกคนไม่นึกว่าจะขนาดนี้เลย อื้อหือ ป๊าดโถ แม่ตู้กินบ่ได้อีหลี ขมแบบ ขมพะโล้แหม โอ้โห อุตส่าห์ลวกมาบักอย่างโก้เลยอะ ว่าแม่นยอดผักไทรหรือว่าไอ้ยอดไอ้ผักกะเดา ซึ่งแม่ตู้จะบ่ถือกับของขมนะคะทุกคน แต่ไหนแต่ไรที่ ที่กินได้อันนึงก็คือยานะคะ เพราะว่ามันต้องกิน คือว่ายานี่เราบ่ได้หยำเนาะ บางทีถ้าขมแรงๆแม่ตู้ก็สิเอามาใส่กับขนม ขนมปังจักหน่อยเนาะ แล้วแม่ตู้ฟ้าวกลืนฟ้าวกลืนเลย แต่แม่งอันนี้แม่ตู้หยำบ่ไหวอีหลีทุกคน หยำบ่ไหวอีหลี นะคะ มัน มัน มันโพดนะ มันโพดไปนะ ขอ ขออนุญาตบาดคำเด้อทุกคนเลย คือว่าแม่ตู้ก็บ่อยากถิ้มของดอกเนาะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ เรา เรากินบ่ได้น่ะ แม่ตู้เห็นยอดมันงามดีนะทุกคน เห็นยอดมันงามดีว่า โอ้ คือสิเป็นตาแซ่บเนาะ เพราะว่าปกติเราก็กิน กินยอดมันอยู่แล้วเนาะ บัดนี้ก็เลยกินเบี้ยมันพู้นน่ะ บักอย่างงามเลย ออกดอกพร้อมแล้วทุกคน เริ่มออกดอกแล้วบักอึเดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปเบิ่งเนาะ มีบักอึอยู่นำเขากอสองกอก็อวดอยู่ว่าซั่น <laughs> ขี้อวด อวดบักอึ โอ้ยตายเลย ขมอ่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ บ่น่าเลย <laughs> ไม่น่าเลยทุกคน ไม่น่าเลยอ่ะ <laughs> ซั่นแม่ตู้ก็สิกินแต่บักพริกกับแจ่วเรานี่ล่ะ จ้าทุกคนมาเด้อ คันผู้ใดมักของขมก็กินอัน ยอดบักอึ เดี๋ยวมาเข้า ส่วนแม่ตู้บ่สู้ของขม กินแต่บักพริกกับแจ่ว พิเศษก็คือว่าใส่กะโป อืม แจ่วปลาสลิด ใส่ปลาแดกไอ้ไม้ โอ้ยแม่ตู้ยังนึกเสียดายว่าเซา <laughs> พุ่นน่ะ ยังนึก ยังนึกเสียดายว่าเซา ตาแซ่บตาแซ่บแหม ไม่น่าเลยอ่ะ ไม่น่าเลย <laughs> เสียดายมาก อุตส่าห์ลวกมาอย่างดี อืม แซ่บคือเก่าล่ะกับแจ่วก็ได้ เสียงนกฮ้องแจ๊บๆทุกคน นกฮ้องแจ๊บๆ อากาศดีมากเลย เป็นปีแรกที่แม่ตู้ปลูกบักอึ เพราะว่าที่เฮามันหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ที่มันหน่อยปลูกระเบียง แต่ว่าถ้าคนอยากจะปลูก ก็ปลูกได้เลย ออกดอกแล้ว ออกดอกคักๆ <laughs> คุยถมพอตู้อยู่ว่าซั่นปีนี้ล่ะเธอสิได้กินบักอึกับฉันพุ่นน่ะ มีบักอึอยู่ สองสาม ต้น คุยอยู่เทิงฟ้า <laughs> อืมเอออืมเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> อืมแปรตายคือเก่าเหรอทุกคน เพียงแต่เสียดาย เสียดายแม่งอันนี้ มานั่งเอาอากาศ <sighs> อืมอาหารเช้าเขาไม่ตู้ต้องเป็นข้าว สันมันบ่อยู่ท้องเสียดายบักอึหำฮีหำฮ้อนนะบักอึอันนี้เป็นความภูมิใจนำเสนอเด้อทุกคน เอาป่นใส่กระโปแต่ว่าให้มันมีบักพร้าวอยู่จักหน่อย หอมหอมหอมบักพร้าวไหมอืมบักพร้าวแม่ตู้ขูดใส่หน้าขนมกวนเปียกปูน แต่บ่ได้ลงคลิปดอกเพราะว่าเฮ็ดยามมื้อคืนถ่ายรูปไว้ซื่อๆอืมแซ่บคือเก่าถึงกินยอดบักเอ่อเบี้ยบักอึบ่ได้ก็แซ่บคือเก่ายังมีอีกอยู่เด้ทุกคนอันเบี้ยบักอึเฮาแหมมันเกิดได้เกิดดีอู้เลยมันเกิดคักเกิดแน่ซึ่งแนวแนวเฮาบ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะนี่ทุกคนเบี้ยบักอึแม่ตู้นี่แหละแม่ตู้ก็เลยลาวลาวลาวเอาอยู่อยู่เทิงๆลาวลาวลาวไว้มื้อคืนแช่น้ำไว้หรือว่าเฮาเฮ็ดผิดสูตรเอาไปแช่น้ำคันคันลาวแล้วสิต้มเลยบ่หรือว่าจั่งใดเนาะอยู่บ้านเฮาก็เฮาเก็บยอดบักอึเฮาก็มาลวกเนาะเอาไว้คืนหนึ่งสองคืนก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะบักอึบ้านเฮาเนี่ย ขมปิดเลย <laughs> เสียศูนย์ <laughs> เสียศูนย์บักอื้อขม <laughs> หรือว่าเฮาเฮ็ดผิดสูตรอันไหนเนาะมันคือขมเนาะทุกคนเนาะ อืม เศร้าๆวันนี้แม่ตู้อยากมานั่งอยู่ระเบียงเนาะถ้าฝนบ่ตก แม่ตู้ว่ามันสดมันซื่นดีนะ คือนั่งอยู่ท่ามกลางกันธรรมชาติเฮาเนาะ นั่งอยู่สวนหน่อยของแม่ตู้เนี่ย สวนหน่อยๆเฮาก็มีความสุขได้ล่ะกับกับปลูก ปลูกซ้ำที่เฮาปลูกได้เนาะทุกคนเนาะ บักอื้อก็ออกดอกแล้วเดี๋ยวให้มันออกคักๆก่อนให้มันออกคักๆเดี๋ยวแม่ตู้สิสิเอามาให้เบิ่ง ไปก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิบนาทีเหรอ กินกินนี่ก็สิบนาทีก็พอแล้วบางทีน้อยก็นั่นแต่ว่ามื้อนี้ข้าวฝอยอยู่นะเดี๋ยวมาพอนะแม่ตู้ใหม่ยังเสียดายยอดบักอื้ออยู่ เสียดายเบี้ยบักอื้อ <laughs> สวัสดีค่ะ